ไอ้แฮจำบุญรอดไม่ได้เว้ยไอ้ห่า
เป็นเล็กไง
เส้นเล็กไอ้ชัยมันตายแล้วไง
ไม่มามาดูแล้วไม่มา ไม่มี
ยังสีมาเลย
ไม่ถาม น้ำโขกก็ น้ำเปล่าที่ไหน ว้าว ว้าว
มาม่าน้ำใส ไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่ผัก ใส่ลูกชิ้น
มาม่าน้ำใส โอเค ไม่ใส่ผักไม่ใส่กระเทียม เอาจะ หมู อย่างเดียวเหรอ
อืมไปไป
หมูอย่างเดียวใช่ไหม
อืมฮะ
หมูอย่างเดียว
ลูกชิ้น
ไปหาอะไร
ตามบุญรอดไง
ก็อะไร
นั่งฟังเพลงอยู่นู่น บุญรอด บิงบุลี่
มายัง
ไม่มา
วามอะไรเปล่าเนี่ย ไอคนนี้ไอ
อ้าวใครใครโทร
ไอคนนี้ยังไม่รู้แบบมันที่ให้มันจะแนะนำไม่ยอมถือ เดี๋ยวก็
ใครลืมโทรศัพท์ไว้มารับด่วน
โทรศัพท์ตั้งนั่นเหรอ
อะไรยึด เอาไม่ใส่ผักเลยไง ของร้านธรรมดาใช่ไหม
อืม
เนี่ยดูให้ใช่ป่ะ
ตั้งโทรศัพท์ไว้นี่ เออเบียร์
จะไปเยี่ยมไม่หายเราผมอยู่อย่างเงี้ยถ้าไม่เผลอ ถ้าไม่เผลอไม่ใครมาคน เห็นแล้ววางอยู่
เข้าห้องน้ำก็ไปเลย วางเลย
เข้ามาเลย
รีบจะไป
หืม
เข้ามาเลย
หลานชายนะ
หลาน ตัวเล็กตัวเล็ก
เยี่ยว
นึกว่าหลานนิดหน่อย
ไว้นั่น หันดุโอ้โหต้องดูให้มันกลัวนี่มันเดี๋ยวจะ
ขู่ไม่ไหวเห็นไหมวันนั้นอะ
แล้วขู่ให้มันกลัวดูแล้วมัน หลานผมก็ซนแต่ไม่เหมือนมันเว้ย
ไม่โอ้โหหลานหลานผมก็ไม่เหมือนมันมัน
หลานหลานผมก็ซนแต่มันตรงไงไม่นี่
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เขาไม่เรียกว่าโซนหรอกเขา
มันตรงน้ำแข็งไงไม่รู้
โอ้
ไปไหนมาม่ามาตก
อะไรอ่ะ หก
ได้หรอครับแม่ ผม แต่มันผมว่ามันกลัวนะวันนั้นอะ
เออ เฮ้ยวันนี้ไม่อยู่นี่หว่าธรรมดามาเช้ามาเช้าว่ามาบ้าง
มันเลี้ยง
ดูเดี๋ยวจะไม่ทัน
มันเลี้ยงหลานยังไงไอ้ห่า
เอาให้มันกลัวดูตรงได้นี่มัน นั่นมันยังไม่ได้ขนาดยังไม่สนิทนะมันอย่างนี้ก็
เออ
แล้วสนิทขนาดไหน
ก็ใช่อะสิ แล้ว
หลานหลานผมก็มันโซนนะมันโซนไม่เหมือนมันวะ
มัน
โอ้ยงั้น